สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ 24 เดือน 9 2565 กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่ 23 แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 2 4 5 FC ให้แอดจอยเน้นรูดให้แอดจอยเน้นรูดให้อยู่ที่ 2 กับ 5เนาะจ้าผลสรุปจ้าน้อยเฉพาะกิจบนนอก 1 6 2 6 2กับเข้ากันไปตัวเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า6 2เนาะจ้า6 2 2 6จ้าเน้นๆกันเลยทีเดียวจ้าเด่น2รูด2เข่าจ้า ล่างเฉพาะกิจออก58 58กับเข้ากันไปแบบตรงๆเต็มๆเน้นๆกันอีกเนาะจ้าสำหรับล่างเฉพาะกิจ58จ้า สำหรับน้อยเฉพาะกิจนี่เด้งบนล่างเลยเนาะจ้าเด่นหารุดหาเข่าจ้า สำหรับน้อยพิเศษจ้าบนออก5 6 2 6 2กระเด้งตัวเดิมเนาะจ้า6 2 2 6เนาะจ้าเด้งตัวเดิมจ้า สำหรับหน่วยพิเศษเด้งตัวเดิม62เน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า2ตัวล่างหน่วยพิเศษออก99รุดไปจ้า สำหรับหน่วยปกติจ้าบนออก4 3 6 3 6อันนี้รุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างหน่วยปกติออก02 02กับเข้ากันไปเต็มๆเน้นๆอีกเนาะจ้า20จ้าหน่วยปกติเด้งล่างเนาะจ้า02 20จ้าเด่น2รุด2เข่าจ้า สำหรับ VIP จ้าบนออก4 2 1 2 1กับเข้ากันไปตรงๆเนาะจ้า21จ้าหน่วย VIP เด้ง VIP เด้งบนจ้า21ตรงๆบ่ต้องกลับให้ยากเนาะจ้า2ตัวล่าง VIP ออก43 43โอ้โหจับคู่รุดไปเนาะจ้าเนาะสำหรับ43น่าเสียดายเนาะจ้าเอาเด่น4รุด4เข่าจ้า สายรูดเฮาเนาะจ้านำ4ไปรูดกับเข่าเต็มๆกันเลยทีเดียวตรงๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ43สำหรับสุด3ตัวจ้านี่เดี๋ยวมาเบิ่งสุด3ตัวกันก่อนเนาะจ้าสุด3ตัวของแอดจอยเสียดไปเนาะจ้ามื้อนี้เนาะจ้าน้อยพิเศษเนาะจ้าพิเศษนี่ออก5 6 5 6 2 5 6 2แอดจอยให้3 5 6โอ้โห เสียแต้มเดียวเนาะจ้า3กับ2เนาะจ้าถ้าบ่สั้นก็สิได้3ตัวโต๊ดเนาะจ้า สำหรับสูตร3ตัวเนาะจ้ะถ้าจับดีๆเอาดีๆเนาะจ้ะถ้าจับในนี่นี่คือ เขา3ตัวบน2น้อยเลยเนาะจ้ะ สำหรับสูตร3ตัวบนเนาะจ้ะอย่างน้อย พิเศษเนาะจ้ะน้อย VIP เนาะจ้ะ4 4 2 1 4 2 1นี่คือเด่น2รูด2มีเด่น4รูด4มามีเนาะจ้ะดัง4เด่น4รูด4 2 1ก็มีเนาะจ้ะถ้าเอา2 2 4 1ก็มีเนาะจ้ะเนาะโอ้โหน่าเสียดาย3ตัวแอดจอยกับบริจับในนี้แอดจอยไปจับเอาอีกสูตรอื่น น่าเสียดายสุดๆเนาะจ้ะอย่างน้อยพิเศษเนาะจ้ะน้อยพิเศษก็คือกันเนาะจ้ะเนาะพี่ FC จ้ะพิเศษนี่บนออก5 5 2 6เด่น5รูด5มีเนาะจ้ะ2 6ก็มีเนาะจ้ะเด่น2รูด2ก็มีจับ2 2 5 6ก็ได้5 2 6ก็เข้ากันไปเต็มๆเนาะจ้ะโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้ะสุด3ตัวแอดจอยกับบริจับในนี้เนาะจ้ะ สำหรับสุด3ตัวที่แอดจอยก็จับไปก็เสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้ะก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ะสำหรับ3ตัวเอาบ่เข้าบ่เป็นอย่างเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ สุด2ตัวเนาะจ้ะ2ตัวบนล่างก็แตกยับเนาะจ้ะมื้อนี้4น้อยกันเต็มๆเลยทีเดียวเนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ะมื้อนี้ แตกๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ4น้อยเต็มๆจ้า สำหรับแนวทางฮานอยวันที่24คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ไม่เข้ามีรุดเนาะจ้ะผิดพลาดหมดในแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เด้อจ้าพี่ๆ FC จ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่6 7 1รูด6กับ7 1 6กับ1เนาะจ้าซ้ายรูดถ้ามัก7ชอบ7กะ รูดได้เนาะจ้า6 3เมื่อวาน แตกยับ4น้อยเต็มๆเนาะจ้าสำหรับ2ตัวบนล่างเนาะจ้ามื้อนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกเนาะจ้าว่า สิเป็นแนวใดเนาะจ้า72 78 75 70เด่น1รูด1มี16 17 18 12 18 12 15สำหรับสูตร3ตัวจ้า3ตัวแอดจะให้เด่นอยู่ที่6 1 5 760 760 172 172เสียดาย3ตัวเมื่อวานเนาะจ้าโอ้โห สุดๆ6 7 1อันนี้คือคู่เด่นเนาะจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า615 172 15 12 17 76 78 70 63สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ก็ทั้งจอทั้งลูดเข้ากันไปแบบเต็มๆเนาะจ้ะแต่ว่าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาแอนดรอยก็รอ สรุปอีกที่หนึ่งเนาะจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางลาวพัฒนากับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้า สุ่มเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยตามขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้าตัวได้ก็ คอมเมนต์บอกเราสู่ใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า